สวัสดีครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาหูฟัง gaming ไร้สายที่ไม่ delay ใส่ทั้งวันสบายไม่ร้อนหูลองมาดูคลิปนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้ผมมี Corsair Void Wireless V2 หูฟังไร้สายที่ไม่ delay วันนี้เราจะมารีวิวกัน ว้าว หูฟัง Void Wireless V2 ตัวนี้ใช้ driver ขนาด 50 มิลลิเมตรตอบสนองความถี่ที่ 20-20,000 เฮิรตซ์ระบบเสียง Dolby Atmos ให้เสียงรอบทิศทางแบบ 3 มิติ หูฟังเชื่อมต่อได้ 2 ระบบครับ ทั้งบลูทูธ 5.3 และ Wireless 2.4 ที่เชื่อมต่อผ่าน USB Receiver แบตเตอรี่ใช้ยาวนานได้ 70 ชั่วโมงสำหรับโหมดไร้สาย 2.4 GHz นะ และ 130 ชั่วโมงครับ ผ่านการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ แต่ว่าไม่รองรับการเชื่อมต่อแบบใช้สาย USB นะครับ แต่ว่าในกรณีที่แบตใกล้หมดเนี่ยชาร์จ 15 นาที จะใช้ต่อเนื่องได้อีก 6 ชั่วโมง และนี่คือหูฟัง Corsair Void Wireless V2 ตัวเป็นๆครับผมโคตรสวยเลยงานประกอบดีมากครับ ส่วนที่รองหูจะเป็น Memory Foam นะครับผม แล้วก็บุด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ระบายอากาศดีมากใส่นานๆไม่ร้อนหูเลยครับ ด้านบนก็เป็น Memory Foam บุด้วยผ้าเช่นเดียวกันครับผม นุ่มๆ ไม่เจ็บหัว หูฟัง Void Wireless V2 ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งมือถือ PC Mac PlayStation Voice รับเสียงของไมโครโฟนจะเป็นแบบ Omnidirectional นะครับผม รับเสียงรอบทิศทาง และมีระบบ Flip to Mute พับไมค์ขึ้นเพื่อปิดเสียงไมค์ครับ ก็สามารถดัดเข้าปากมาได้แบบนี้เลย และยังรองรับเทคโนโลยี NVIDIA Broadcast สำหรับเพื่อนๆที่ใช้การ์ดจอ RTX ด้วยสำหรับปุ่มควบคุมทั้งหมดจะอยู่ที่หูฟังทางด้านซ้ายนะครับผมทั้งปุ่ม power และปุ่มกดฟังก์ชันต่างๆครับสำหรับตรงส่วนนี้จะเป็น volume control นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ mute เสียงได้ และด้านล่างอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง USB สำหรับชาร์จหูฟังนะ ไม่สามารถต่อสาย USB เพื่อใช้งานได้ครับสำหรับด้านหน้าก็จะมีไฟ RGB เป็นเส้นลงมาทั้งสองข้างนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบไฟ RGB ก็สามารถปิดได้ในโปรแกรม iCUE ครับผมสำหรับส่วนที่ครอบหูฟังนี้สามารถหมุนได้เกิน 110 องศานะครับและก้านหูฟังก็สามารถยืดออกมาได้ข้างละ4เซนติเมตรตรงส่วนนี้จะไม่มีล็อกนะ จะยืดออกมาแบบ smooth เลยครับ และน้ำหนักของหูฟังตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 297 กรัมเท่านั้นครับสำหรับการเปิดหูฟังเพื่อใช้งานก็กดปุ่ม power ตรงส่วนนี้ค้างไว้ 2 วินาทีครับ ไฟสถานะด้านล่างก็จะติดขึ้นมา ไฟสีเขียวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ 2.4 GHz นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้บลูทูธก็กดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่งไฟสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินพร้อมเชื่อมต่อบลูทูธ 5.3 ครับผม และถ้ากดปุ่ม power อีกครั้งก็จะสลับเป็น 2.4 ครับ และการควบคุมมัลติมีเดียจะใช้ปุ่มด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับผม กด 1 ครั้งเพื่อหยุดเล่นวิดีโอหรือเพลงครับ และกดอีก 1 ครั้งเพื่อเล่นต่อสำหรับการข้ามเพลงต่อไปให้กด 2 ครั้งนะครับ ก็จะข้ามเพลงต่อไป และกด 3 ครั้งต่อเนื่องเพื่อเป็นการ backward หรือย้อนกลับครับผม ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการปรับ volume up down นะครับ การควบคุมนี้ใช้ได้ทั้งใน PC แล้วก็มือถือครับผม ควบคุมได้เหมือนกันเลย สะดวกสบาย และหลายๆคนก็อาจจะสงสัยครับผมว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็น Corsair ซึ่งเอาจริงๆ Corsair เนี่ยเคสคอมพิวเตอร์ผมก็เป็นของ Corsair ครับผมแรมที่ผมใช้อยู่ 64 กิกเนี่ยก็ใช้ของ Corsair ครับแล้วก็ชุดระบายความร้อนก็ของ Corsair อีก แล้วทำไมหูฟังจะไม่ใช่ของ Corsair ล่ะใช่ไหมซึ่งเอาจริง Corsair ครับผมมันขึ้นชื่อเรื่องความใส่สบาย ไม่อบหูไม่ร้อนหูใส่ได้ยาวๆทั้งวันเลยครับผม ผมก็เลยลองดูชุดหูฟังของ Corsair ดูก่อน และ Corsair Void Wireless V2 ตัวนี้ก็ยังมีโปรแกรม IQ ให้เราได้ปรับแต่งเพิ่มเติม ใช้หูฟังได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดโปรแกรม IQ Corsair กันดีกว่าครับไป และเสียงพูดที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับคือเสียงจากไมโครโฟนของเจ้า Void V2 ตัวนี้เลย เสียงเป็นยังไงบ้างครับมาก่อนที่เราจะเข้าโปรแกรมกันนะเรามาลองเสียงไมค์ของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่ง เสียงเป็นยังไงบ้างครับผมไปครับเพื่อนๆไปเปิดโปรแกรม Corsair IQ กันดีกว่า แล้วพอเราเปิดเข้าโปรแกรมมานะครับผมสิ่งแรกที่โปรแกรมนี้จะแจ้งเลยก็คือให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ของหูฟังเฟิร์มแวร์ของเจ้าตัว Receiver ครับผมแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ของเจ้า IQ เองเพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลดอัปเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ restart เครื่องหนึ่งครั้ง และนี่คือโปรแกรม IQ ของ Corsair นะครับหลังจากอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วของ Receiver อัปเดตเฟิร์มแวร์ของหูฟังแล้วเฮ้ย รู้สึกว่าเสียงไมค์มันดีขึ้นป่ะดูเสียงมันดูนุ่มๆขึ้นนิดนึงนะ โอเคนี่เราก็เลือกอันนี้ครับผมนี่อันเนี้ยเห็นไหมผมมีแรม Corsair อยู่ใช้ชุดความร้อนของ Corsair ส่วนเคสมันไม่โชว์ก็ของ Corsair เช่นเดียวกันครับผมเราก็กดเข้าตรงส่วนของหูฟังนะครับผมนี่อันแรกเลยเป็น Lighting Effect ครับ Lighting Effect ตรงนี้เลยเนี่ยเส้นๆตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ยอันนี้นะ โอเคเราก็กดตรงนี้เข้าไปครับมันก็สามารถเลือกได้ครับผมว่าเราต้องการที่จะให้ไฟตรงนี้มันแสดงเป็นอะไรครับ แสดงเป็นอุณหภูมินี่เป็น temp ก็ได้ครับผมเห็นไหมก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยแสดงว่ายังเนี่ยอยู่ในช่วง 20 องศาครับ ประมาณนี้เลยตั้งไฟได้ต่างๆครับตรงนี้ก็มีให้เราเลือกได้ด้วยนะ มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะเนาะ ใช่ไหมผมก็เอาอะไรอ่ะเอาอันนี้ไปก่อนละกันครับผม อันนี้แล้วแต่บุคคล และในส่วนที่2นี้ก็จะเป็นการตั้งค่าคีย์ลัดต่างๆนะครับผมว่าต้องการให้ปุ่มต่างๆบนหูฟังเราเนี่ยกดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมลอง อันนี้ลองตั้งเป็นเปลี่ยน EQ คือมันจะมีโหมดเพลงโหมดอะไรใช่ไหม แล้วก็มาเลือกตรงคีย์ตรงนี้นะครับเลือกมาแล้วเราก็กดที่หูฟังเราว่าเอาปุ่มไหนผมเอาปุ่มนี้แล้วกันครับตรงเนี้ย ปึ๊บ นี่ครับผม scroll press ใช่ไหม เพื่อที่จะเปลี่ยน EQ เราก็ add เข้าไปเลย double click ได้ไหมไม่ได้ลากเข้าไปครับ เพื่ออยากจะนี่เห็นไหมมีแบบ Pure Direct เสียงแบบแท้ๆ Movie Theater FPS ตรงนี้ก็อาจจะ boost เสียงกลางขึ้นมาเสียงฝีเท้าขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ bass boost ครับอันนี้บึ้มๆเลยแล้วผมก็ลองกดดู หลังหูฟังตรงนี้นะกดปุ๊บนี่เปลี่ยนเห็นไหม ใช้ได้ครับผมมาประมาณนี้ประมาณนี้ นะแต่ว่า เวลามันเปลี่ยนโหมดเว้ยตรงเนี้ยมันไม่มีเสียงบอกว่าตอนนี้เราอยู่ใน EQ ไหนโหมดไหน เราจะต้องมาเปิดโปรแกรมดูว่าเฮ้ยเราจะอยู่ตรงนี้นะ เออว่ะอันนี้มันก็จะลำบากนะ อันนี้ก็คือในส่วนของตั้ง key run นะครับผมและ NVIDIA ตรงนี้มันเป็นโปรแกรมเพิ่มพิเศษขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆที่ใช้การ์ดจอ RTX นะครับผมผมก็ใช้ RTX อยู่ มีอะไรมั่งเนี่ย Noise Removal แล้วก็มี Room Echo Removal ครับผมอันนี้เป็นเสียงปกติที่ผมยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่ง ลองฟังเสียงเงียบๆดูก่อนนะ มันจะมี noise เข้ามาอ่ะเพราะผมมีเปิดพัดลม เปิดแอร์ เราลองกด noise ดูครับ noise remove ปุ๊บ เงียบเลย โอ้ย noise หายไปเลยครับผม ลองปิดดูนะ นี่คือปิดแล้ว โอเคสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องที่มีเสียงก้องสะท้อนไปมาครับผม มี Room Echo Remove ด้วย ลองกดดูครับผมเป็นประมาณนี้นะอ๋อ โอเค โอเค ห้องผมไม่รู้สะท้อนเปล่าเนี่ย <laughs> และจุดสุดท้ายจะเป็น test ไมค์ครับผมอัดเสียงแล้วก็ฟังเสียงนั่นแหละ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่ง one two three four ลองกดฟังครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่ง one two three four โอเค มันก็ประมาณนี้จะมีอะไรอยู่แล้ว แล้วสำหรับในส่วนสุดท้ายก็เป็น Equalizer นะครับผม ตรงนี้การตั้งค่าที่เพื่อนๆต้องการเองอาจจะ add เข้าไปครับผม แล้วเราก็สามารถลากตรงนู้นลากตรงนี้ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยาก จะได้ยินเสียงฝีเท้าชัดๆขึ้น แล้วก็ลากดันเสียงกลางขึ้นมา หรือว่าลดย่านเพิ่มย่านเสียงแหลมขึ้นมานิดนึง ลดเสียงเบสลงไปอะไรประมาณนี้ คือตรงส่วนนี้ผมก็ปรับไม่ค่อยเป็นหรอก ผมเน้นสบายเน้นง่ายเอาแบบ preset ที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าก็พอแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ตัวนี้ก็มี SPS ครับนี่เขาก็จะดันตรงส่วนเสียงกลางขึ้นมา เนี่ยเพื่อที่จะได้ยินเสียงเท้ามากขึ้นไง ประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมก็สามารถกดได้ และสุดท้ายท้ายสุดตรงส่วนนี้เลยครับผมนี่ตั้งค่าตรงนี้ครับพอกดเข้ามาในส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าโดยรวมนะครับผมตรงนี้ Check for update ครับตรงนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเพราะเราเพิ่งอัพไปเมื่อกี้เอง ตรงส่วนนี้เป็นแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับผมตอนนี้เหลือแบต 95% อันนี้เป็นความสว่างของเจ้าเส้นหูฟังตรงนี้ครับ ลองดูนะ ปุ๊บมันก็จะปิดไปครับ เปิดมาปุ๊บบางคนไม่อยากจะได้ก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลยครับผม ก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยกินน้อยลงใช้ได้นานขึ้นครับ และส่วนนี้ Mic Boost ครับ ถ้าเกิดเพื่อนคิดว่าเฮ้ยเสียงเบาไป เราก็สามารถบวกเพิ่มขึ้นได้สูงสุดที่ 10 เดซิเบลครับ แต่ถ้าเกิดดังไปมันก็ลดลงมา ปกติผมก็ใช้0นี่แหละประมาณนี้แหละ เพราะผมเป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้ว ตรงส่วนนี้ครับผม black and white คือเลือกสีหูฟังในโปรแกรม <laughs> บางคนใช้หูฟังสีขาวใช่ไหมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวตรงนี้ครับผมส่วนผมใช้สีดำก็เลือกดำไปตรงส่วนนี้เป็นการตั้งเวลาปิดนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานไม่ได้เชื่อมต่อ5นาที10นาทีก็จะปิดครับประมาณนั้นครับผมตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการโชว์สถานะแบตเตอรี่ข้างใต้หูฟังนะเพื่อนเนี่ยตรงจุดตั้งใต้เนี่ยมีไฟแวบๆอยู่ ประมาณนี้ส่วน voice prompt เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทำงานตรงส่วนไหนอันนี้เพื่อนๆต้องไปศึกษาเอาเองนะผมขอโทษจริงๆอันนี้ผมไม่ทราบเลยจริงๆ และส่วนสุดท้ายครับผมตรงนี้ถ้าเกิดหูฟังของเพื่อนกับตัว receiver เนี่ยที่รับสัญญาณเนี่ยหลุดขาดจากการเชื่อมต่อกันไปได้ก็สามารถกดตรงนี้ได้ครับผมเพื่อจัดการการเชื่อมต่อใหม่ สำหรับในส่วนของโปรแกรม IQ ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนเน้นความเรียบง่ายเน้นความสะดวกสบายเลยครับผมไม่มีอะไรวุ่นวายให้เราแบบปวดหัวนะ และเพื่อนๆรวมถึงผมด้วยเนี่ยที่เป็นคน stream เกมสาย stream เกมครับถ้าเกิดใช้ไมค์ธรรมดาปกติผมใช้ไมค์แบบนี้อยู่เวลาผม stream เกมมันก็จะมีท่าทางออกอะไรไปถ้าเกิดเข้าใกล้ไมค์มากไปก็จะดังครับผมแต่ถ้าเกิดเราแบบตกใจเสียงมันก็จะดูเบาลงไปนะเพราะว่าไมค์มันตั้งอยู่กับที่ไงแต่พอเปลี่ยนไปเป็นไมค์ตัวนี้ครับผมที่มันสามารถอยู่กับปากเราได้แบบนี้ครับผมมันก็สามารถทำให้เราขยับตัวยังไงก็ได้ครับเสียงมันก็เท่าเดิมเสียงมันก็ไม่ได้หายไปไหนเสียงมันก็ไม่ได้ดังขึ้นจน peak อะไรอย่างนี้ไปนี่แหละครับผมที่ผมหาหูฟัง gaming ใช้เล่นเกมฟังเพลงแล้วแถมเอามา stream เกมก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำคลิปอย่างเงี้ยผมว่าไมค์แบบนี้มันก็ให้เสียงที่ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ เรากลับมาที่ไมค์ตัวนี้ดีกว่าครับผมเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะอาจจะใช้หูฟังบางตัวมันไม่สามารถหมุน ด้านข้างแบบนี้ได้ นึกออกป่ะ ซึ่งมันมีประโยชน์ยังไงอ่ะซึ่งมันทำให้ไม่กดหูเราเว้ยสมมุติว่าถ้าเกิดผมใส่อย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ยบางทีถ้าเกิดหมุนไม่ได้อ่ะมันก็จะไปกดด้านหลังหูครับผม ทำให้เจ็บหรือว่าบางคนก็อาจจะกดหน้าหู เพราะว่าคนเราอ่ะหูมันไม่ได้ขนานกันแบบนี้ทุกคนไงบางคนก็จะต้องเอียงมาข้างหน้าบางคนก็ต้องเอียงไปข้างหลังแบบนี้ใช่ไหม หูฟังที่มันหมุนได้ตรงเนี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องเป็นหมุนได้อ่ะแล้วข้อต่อแบบนี้ที่ผมชอบคือมันไม่ได้เป็นแค่เหล็กก้านเล็กๆไงมันเป็นเนี่ย smooth มากครับโอ้โหดูดีมากแล้วเวลาใส่มันก็กระชับมากเลยเพราะว่ามันเป็น ตัวผ้าครับผมไม่เป็น memory foam เป็นผ้ากดสบายนะ
ตอนนี้ผมกำลังจะ test สัญญาณดูว่าไอ้ความไกลของหูฟังอันเนี้ยมันจะสักขนาดไหนครับผมเนี่ยผมจะใช้มือถือนะแต่ว่าตัวรับเสียงของผมเนี่ย ยังติดอยู่ที่คอมพิวเตอร์ตรงนี้ครับผมก็จะเดินจากห้องคอมเนี่ยออกไปข้างนอกครับผมมาดูกันว่าจะได้ไกลขนาดไหนแล้วผนังห้องคอมผมนี่เป็นผนัง sandwich panel ด้วยนะเป็นผนังโลหะนะ โอ้ยมันจะต้องการสัญญาณได้แต่ผมว่ามันน่าจะได้ไกลเท่าไหร่วะ โอเคมาแล้ว นี่คือห้องคอมนะครับผมเสียงสัญญาณจะถึงตรงไหนเนี่ยโอเค มาดูกันว่าเสียงจะได้ยินอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับผมเสียงชัดเจนอยู่ไหม โอ้ตอนนี้ก็ ถึงประมาณ 15 เมตรนะคือตามสเปคเขาบอกว่า15 เมตรใช่ไหมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไกลถึงขนาดนี้หรือเปล่า ไกลมากนะดูดิ โอ้ ดูถึงนู่นเลย ไกลมาก มันจะดังอยู่หรือเปล่าวะ น่าจะดังนะ โคตรไกลจริงๆ สุดยอด แล้วคือประเด็นคือมันอยู่ในห้องที่เป็นผนังโลหะด้วยไง สัญญาณมันยังรับได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดอยู่ในห้องสบาย ชั้น1ชั้น2นี่คุยกันได้สบายเลยครับผม ว้าว
และหลังจากผมใช้หูฟังนี้มา 3-4 วันนะครับผมทั้งเล่นเกม ฟังเพลง ดูหนัง ผมว่าหูฟังนี้มันตอบโจทย์ทุกๆอย่างนะที่ใส่สบาย ผมว่าดูหนังเรื่องนึงอ่ะ 2-3 ชั่วโมงอ่ะไม่รู้สึกอบหูร้อนหูเลยครับผม แต่ว่ามันมีจุดสังเกตหนึ่งที่ผมอาจจะติดอยู่คนเดียวก็ได้ อาจจะไม่ชอบตรงส่วนนี้ครับผมคือไมค์ของมันเนี่ย มันไม่สามารถถอดออกได้ ซึ่งปกติไมค์ของนี้ใช่ไหมมันมีฟังก์ชันแบบ flip to mute พับขึ้นไปก็จะเงียบ แต่เนี่ยมันก็จะโดโดอยู่เป็นเสาอากาศอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ชอบตรงส่วนนี้ครับ อาจจะต้องพับเข้าไปแอบมัน ให้ดูไม่ออกว่าเป็นเสาอากาศ แต่บางรุ่นอ่ะมันก็ถอดออกมาได้ครับผม แต่ว่ามันก็จะไม่มีฟังก์ชัน flip to mute ถ้าเกิดจะ mute ก็ต้องกดในโปรแกรมอะไรอย่างนี้ไปมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ แต่จุดสังเกตนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะก็คอแซครับผมคือชื่อเรื่องความใส่สบายก็แลกกันได้ ใส่นานๆไม่ร้อนหูไม่อบหูครับผม แล้วเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้าหูฟังนี้ก็สามารถมาคุยกันได้นะครับผม ชอบหรือเปล่า และถ้าเกิดเพื่อนสนใจหูฟังตัวนี้ผมมีลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ เป็นร้าน Official เลยส่งโคตรไวครับผมในแอปส้มนะ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรกับหูฟังตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม อย่าหัวร้อนกันมากล่ะเฮ้ย